รู้ลักษณะพื้นฐานของเราเนาะจุดแข็งจุดอ่อน อันนี้คือหนึ่งคือทำให้เราเข้าใจตัวเองสองเนื่องจากเราเข้าใจตัวเองเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราสามารถเป็น the best version ของตัวเองอะทำอะไรบ้าง จุดแข็งจุดอ่อนที่จะต้องพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ก็รายการ สิบสี่ cm ของเรานะครับก็เดินทางมาใกล้ถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับก็อี
ครับ อืม
พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ เก้า แล้ว
ครับ
รู้สึกไงบ้างครับอาจารย์ที่ แปด เคสที่ผ่านมา
โอ้โห แต่ละเรื่องราวก็มันก็มีเสน่ห์ของมันเนาะ แต่ทุกทุกอย่างอาจารย์จะบอกว่าปัญหาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอกหักรักคุดหรือไม่ถูกยอมรับตัวเองหรืออะไรใด ๆ ก็ตามสุดท้ายมันมีวิธีทางแก้ ดังนั้นปัญหาเนี่ยสำหรับอาจารย์มองว่าปัญหามีไว้ให้ก้าวเข้าผ่านแล้วก็เรียนรู้มัน อยากให้นำปัญหาหรือประสบการณ์ที่อาจจะเลวร้ายกับสภาพจิตใจเนาะเอามาเป็นเครื่องในเรื่องของการพัฒนาแห่งการเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ดีกว่าว่าเราเรียนรู้อะไรจากปัญหาตรงนี้ แล้วเอาปัญหาตรงนี้มาเป็นผลักดัน เป็นตัวผลักดันของชีวิตให้เราก้าวต่อไป อย่างเป็นบุคคลที่สมบูรณ์แบบ อืม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมก็จะไม่ได้นำเคสมายกตัวอย่างแล้ววันนี้เนี่ยจะเป็นตอนที่เราจะนำหัวข้อหัวข้อหนึ่ง
ครับ ครับ อืม
มา discuss คุยกับอาจารย์
ครับ
ซึ่งประเด็นวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดเรื่องของ เอ็ม บี ที ไอ หรือว่า Myers-Briggs Type Indicator ซึ่งอาจารย์รู้จักใช่ไหมครับ
ครับ ก็พอจะรู้จักนิดนึงนะครับ
อาจารย์อาจจะคุ้นเคยมากกว่าผม
<laughs> อ่า โอเคครับ
ก็สำหรับเรื่องนี้ครับ คือเป็นเรื่องที่ชาว Gen Z ของเรานะครับ
อืม
ก็มีความคุ้นชินระดับหนึ่งต้องย้อนกลับไปช่วงที่ผมอยู่ประมาณมัธยมต้นก็ประมาณมหนึ่งมสอง
อืม ครับ ครับ
จริงๆเรื่อง เอ็ม บี ที ไอ เนี่ยตอนนั้นเป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับเด็กยุคนั้นมาก เพราะว่า
อืม
มันจะมีแบบทดสอบ
อืม
เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ แบบตอนนั้นยังภาษาไทยยังไม่อัปเดตเข้ามา
อืม ครับ
เราก็มีการแบบทดสอบลองเล่นดูกัน ตอนนั้นเราก็ยังไม่เข้าใจว่าสีนั้นสีนี้คืออะไร
อืม อืม
แล้วตัวอักษรแต่ละตัวมันมีความหมายว่าอย่างไร
ครับ
จนพอเราได้โตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งตอนอยู่มหาวิทยาลัยก็
ครับ ครับ
เลยได้ศึกษา เอ็ม บี ที ไอ อีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันก็เป็นประเด็นที่กลับมาพูดคุยกันมากขึ้น
อืม อืม
โดยเฉพาะ
ครับ
อย่างแพลตฟอร์ม TikTok ครับผมก็
ครับ
จะมีคนทำคอนเทนต์เรื่องนี้ขึ้นมาเยอะครับ
อืม
เอาอย่างที่แบบว่าผมเข้าใจที่ศึกษานะครับ คือ เอ็มบี
ครับ
ที ไอ เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด สิบหก แบบ
ครับ
จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ บ้าน ก็สำหรับบ้านสีม่วงนะครับ จะเป็นสำหรับกลุ่มนักวิเคราะห์
อืม
บ้านสีเขียวก็จะเป็นกลุ่มของนักการทูตบ้านสีฟ้าเป็นกลุ่มของผู้พิทักษ์
ครับ
แล้วก็บ้านสีเหลืองเป็นของกลุ่มนักสำรวจ
อืม
สี่บ้าน
อืม
สี่สี หนึ่งบ้านเนี่ยจะมีสี่บุคลิกภาพด้วยกันเท่ากับว่า
ครับ
สี่ สี่จะมี สิบหก
อืม
ซึ่งเขาบอกว่านอกจากจะเป็น สิบหก แบบแล้วเนี่ย ในนั้นเนี่ยก็จะมีตัวอักษรผสมกันทั้งหมดแปด
อืม
ตัวด้วยกัน
ครับ
ก็จะมี I กับ E ก็มาจาก
อืม
introvert กับ extrovert
อืม
มีตัว S กับ N sensing กับ
อืม
intuition
อืม
แล้วก็จะมี F กับ T เป็น feeling กับ thinking แล้วก็คู่สุดท้ายจะเป็น
ครับ
J กับ P เป็น judging แล้วก็ perceiving
ครับ
เขาก็จะนำตัวอักษรทั้งหมดครับมาประกอบกันจนได้สิบหก
อืม
แบบ ซึ่งในประเทศไทยครับก็ได้รับความนิยมระดับหนึ่งครับ หมายถึงว่ากลุ่มวัยรุ่นเอยต่างๆ
อืม
ก็มีความสนใจแล้วก็ศึกษามัน แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะก็น่าจะเป็นที่ประเทศเกาหลีใต้ครับ
อืม
เพราะว่า
ครับ
ในประเทศเกาหลีใต้เนี่ยอย่างศิลปินนักแสดงต่างๆ ที่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปบอยกรุ๊ปเนี่ยครับเขาก็จะมีการโชว์
อือฮึ
เอ็ม บี ที ไอ ในโปรไฟล์ของเขา แล้วก็เวลาไปออกรายการต่างๆ
อื ม
เขาก็จะถาม เอ็ม บี ที กัน เอ็ม บี ที ไอ กันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
รวมถึงเวลากรอกใบสมัครงานต่างๆ ก็จำเป็นต้องใช้ ก็เลยรู้สึกว่าประเทศเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็ดูมีความอินกับเรื่องนี้พอสมควร
อืม ครับ
แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศเนี่ยครับ ก็ยังมีประเด็นเรื่องการถกเถียงกันว่าเรื่อง เอ็ม บี ที ไอ อันนี้ครับ
อืม
มันเชื่อถือได้มากน้อยหรือจริงแค่ไหน
อืม อืมครับ
อาจารย์คิดเห็นยังไงบ้างครับ
เอ่อ จริงๆในในประเด็นในเรื่องของการเชื่อถือมากน้อยขนาดไหน ต้องบอกว่า เอ็ม บี ที ไอ เนี่ยมันเป็นการพัฒนาในเรื่องของแบบวัดบุคลิกภาพเนาะตามแนวคิดของคาจุง ซึ่งรุ่นหลังๆเนี่ยอิซาเบลกับแคทเธอรีนเนี่ยนำมา develop เพื่อทำให้คนเนี่ยรู้บุคลิกภาพตัวเอง รู้ลักษณะพื้นฐานจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเอง อันนี้คือหลักๆเนาะในเชิงสังคมศาสตร์เนี่ยก็ในเรื่องของการทำงานเรื่องของจิตวิทยาองค์กรเนี่ยอาจจะเอามานำมาใช้ในเรื่องของการคัดคน และการนำคนเข้ามาขับเคลื่อนแต่ละส่วนในองค์กร เพื่อเขาเรียกว่าวางคนให้ถูกตำแหน่งถูกที่ถูกเวลาอย่างเงี้ยครับแต่ขณะเดียวกันในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยอาจจะยากหน่อย เพราะว่ามันวัดไม่ได้ เนื่องด้วยอาจจะมีในเรื่องข้อจำกัดว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมที่จับต้องไม่ได้ อีกทั้งเนี่ยมันอาจจะมีบุคลิกภาพอื่นๆ หรือข้อจำกัดอื่นๆที่ M เอ็ม บี ที ไอ ยังไม่สามารถกล่าวถึงหรือว่า cover ให้หมดทั้งหมดได้อะไรเงี้ยอืมดังดังนั้นก็คือเอามาใช้ให้ถูกที่ดีกว่าอาจารย์ก็จะมอง
อย่างอาจารย์นี่ เอ็ม บี ที ไอ อะไรครับ
ไอ เอ็น ไอ เอ็น เอฟ เจ
อาบ้านสีเขียว
นะครับ ด้านสีเขียวก็คืออาจจะพบน้อยมากเป็นมนุษย์ที่แบบเข้าใจมนุษย์อย่างลึกซึ้ง <laughs> เป็นกลุ่มที่พยายามเข้าใจคน เข้าใจทุกอย่าง ถ้าเราเข้าใจทุกอย่างอาจารย์เชื่อว่านะ เราก็จะรู้สึกไม่ทุกข์กับสิ่งนั้นๆหรือว่าไม่ติดตรงนั้น ก็เลยอาจจะนิยามตัวเองเป็น ไอ เอ็น เอฟ เจ ไป
อาจารย์คิดว่าตรงไหมครับกับตัวเองแล้วก็ไปเทียบกับ ไอ เอ็น เอฟ เจ
คาดว่าก็มีส่วนค่อนข้างเยอะอยู่ คิดว่าน่าจะใกล้สุดแล้วกับ character ของอาจารย์นะ ครับ
ก็อย่างของผมนี่ก็จะเป็นอีกบ้านหนึ่งครับอยู่สีฟ้าจะเป็น
อืม
ไอ เอส ที เจ
ครับ
ก็จะเป็นคนที่มีความระเบียบ
อืม
มีแบบแผนในชีวิตตัวเองคือ
ครับ
อย่างเราเนี่ยก็จะมีรูทีนประจำวันว่า
อืม
กี่โมงถึงกี่โมงเราจะทำอะไรอ่า
อืม
ก็จะเป็น feel แบบว่าจะมีอ่า checklist to do list ต่างๆเงี้ยครับผมแล้วก็เวลาเราทำงานหรืออะไรเงี้ยครับเราก็จะมีการคิดขั้นตอนอะไรต่างๆในหัวซึ่งมันก็ตรงนะครับหมายถึงว่านิสัยตัวเองกับ
ครับ อืม อืม ครับ
เอ็ม บี ที ไอ ตัวนี้ก็
ครับ
มีความใกล้เคียงกัน
ครับ
อาจารย์มองว่าเรื่องนี้เนี่ยแบบว่า
อืม
เอ็ม บี ที ไอ ที่อาจารย์ก็เป็น ไอ เอ็น เอฟ เจ ผมเป็น ไอ เอส ที เจ
ครับ
เราก็ดูมีความคล้ายคลึงกับ
ครับ
บุคลิกภาพที่อ่าเราทดสอบมา
ครับ
อาจารย์คิดว่ามันมีข้อดีไหมครับ
ข้อดีก็คือหนึ่ง ทำให้เราเข้าใจตัวเอง understand myself หรือ understand self คือมันทำให้เรารู้ลักษณะพื้นฐานของเราเนาะจุดแข็งจุดอ่อน อันนี้คือหนึ่งคือทำให้เราเข้าใจตัวเองสองเนื่องจากเราเข้าใจตัวเองเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราสามารถเป็น the best version ของตัวเองอะทำอะไรบ้าง จุดแข็งจุดอ่อนที่จะต้องพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นมันคืออะไรสามก็คือลักษณะของการเมื่อเราเข้าใจตัวเองแล้วกันเราก็สามารถนำไอตัว เอ็ม บี ที ไอ น่ะมาเข้าใจคนอื่นได้ ซึ่งพอเข้าใจคนอื่นเนี่ยมันก็สามารถทำให้เราทำงานร่วมกับคนอื่นเป็นทีม โดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้าหรือ leadership เนี่ยหรือคนที่เป็นมีความเป็นผู้นำเนี่ยสามารถวางคนและเข้าใจ คนทำงานหรือว่าทีมงานตัวเอง แล้วเอางานทีมงานตัวเองอะวางให้ถูกที่ถูกเวลาถูกตำแหน่ง และประสิทธิภาพงานที่เกิดขึ้นในองค์กรมันก็จะดียิ่งขึ้น อาจารย์ก็ยังมองว่ามันก็ยังมีประโยชน์นะ รู้ตัวเอง รู้คนอื่น แล้ววางคนอื่นให้ถูกงาน อืม
เขาเรียกว่าแบบว่ามันก็อาจจะพอจับจุดได้ว่าคนนี้น่าจะเป็นประมาณนี้เหมาะกับทีมนี้คนแบบนี้แต่อาจจะแบบไม่ได้แม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ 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 ใช่อย่างบางคนเป็น introvert กับ extrovert เนี่ยการทำงานก็ไม่เหมือนกันนะ บางคนชอบออกไปคุย บางคนชอบทำงานอยู่ในห้อง เราก็ต้องเอาคนประเภทเหล่านี้ push ให้ถูก บางสมมติว่าเราประสานงานเนี่ย เราจะเอาคน introvert ไปประสานงานก็อาจจะยาก เราก็ต้องเอากลุ่มที่เป็น extrovert มาประสานงานไง อืม มันก็มันก็สามารถเอาไปใช้ได้ มันอาจารย์ว่ามันมันมีประโยชน์ของมันอยู่นะ ทุกวันนี้นะครับ
แต่ว่าเราก็เหมือนกันนะครับอาจารย์เราก็มีเราก็มี I เหมือนกันเราเป็น introvert เหมือนกัน
ครับ ใช่
เอออาจารย์นี่เป็นไงบ้างครับแบบว่าการเป็น introvert แล้วไป
อืม อืม
ทำงานต่างๆเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
แต่ก่อนนะอาจจะบอกว่าตัวเองอ่ะ คือต้องบอกว่า เอ็ม บี ที ไอ อาจจะไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตว่าเราจะต้องเป็นคน introvert โดยที่เราไม่สามารถทำงานประสานงานกับคนอื่นได้ มันก็ทำให้เราแค่รู้เบื้องต้นแหละ แต่อาจารย์คิดว่าการที่เรารู้ M ลักษณะตัวเองเบื้องต้นเนาะ เอ็ม บี ที ไอ เบื้องต้นเนาะ อย่าเอามายึดติดกับตัวเอง อย่าเอามา fix ว่าฉันเป็น type แบบเนี้ย ฉันไม่สามารถไปทำอย่างอื่นได้ กลายเป็นข้อจำกัดชีวิตตัวเอง หรือว่าเราไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้ หรือเวลาเราไป ทำงานร่วมกับผู้อื่นน่ะ เราก็จะอ้างว่าก็ฉันเป็นประเภทเนี้ย ฉันทำงานแบบนี้ไม่ได้ เพราะไทยเป็นแบบเนี้ย เกิดถ้าเกิดว่าเราเอาตรงนี้ไปยึดติดปุ๊บอะมันจะกลายเป็นบล็อกทุกอย่าง หนึ่งคือเข้าเข้าทำงานร่วมกับคนอื่นยาก สองก็คืออยู่ในสังคมอาจจะยากด้วย ดังนั้นมันก็ต้องมีการปรับตามหน้างานแล้วก็บริบทด้วย ถึงบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงอาจารย์บอก มันก็แค่ทำให้เรารู้ลักษณะตัวเองพื้นฐาน แล้วก็รู้จุดแข็งจุดอ่อน จุดที่ต้องพัฒนาในอนาคตอย่างเงี้ยครับ
ที่บางคนมีการแบบว่ายึดติดกับเรื่อง
อือฮึ
เอ็ม บี ที ไอไงครับ
อือฮึ
อาจารย์คิดว่ายังไงบ้าง
จริงๆต้องบอกว่าเป็นบางคน <laughs> บางคนที่เขารู้สึก fit in กับข้อมูลเหล่านี้แล้วเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาอ่านมามันสะท้อนความเป็นตัวเขาทั้งหมด เขาก็อาจจะเชื่ออย่างนั้นก็ได้นะแล้วก็ แต่บางครั้งเวลาเขาไปอยู่กับคนอื่นเขาก็จะยึดติดว่า อีกคนเป็นประเภทเนี้ยอีกคนเป็นประเภทเนี้ยต้องเป็นเหมือนฉันสิอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้มันก็ต้องอยู่มุมมองของแต่ละคนเนาะแต่บางคน เขาเป็นแบบนั้นจริงแต่ว่า เขาอาจจะไม่ได้ยึดติดขนาดนั้นเขาก็เขามองในเชิงของการพัฒนาตัวเองมากกว่าว่าเราจะหยิบ เอ็ม บี ที ไอ ตัวเนี้ยเอามาพัฒนาตัวเองหรือว่า self development ยังไงให้ achievement ที่สุดมากกว่าอันนั้นอาจจะเป็นประโยชน์ของมันในเชิงของการใช้ชีวิตมากกว่าอาจารย์มองงั้น
อาจารย์ว่า เอ็ม บี ที ไอ เนี่ยมันมีข้อเสียไหมครับ
ข้อเสียบางคนยึดติดกับมันมากเกินไปและเป็นข้อจำกัดของการใช้ชีวิตอย่างเช่นเราเป็นประเภทแบบนี้ เราไม่สามารถทำงานแบบนี้ได้ เราไม่สามารถ พัฒนาตัวเองในแบบอื่นได้มันกลายเหมือนเป็นการบล็อกตัวเองถูกช่องทางอ่ะพอเราไปบล็อกช่องทางปุ๊บมันก็เลยทำให้แบบการใช้ชีวิตก็ลำบากมากขึ้นอืม ฉะนั้นก็คืออาจารย์มันก็คืออาจจะมองแค่แบบ มองในส่วนของข้อดีของมันมากกว่าว่าเราจะไปพัฒนาตัวเองยังไงแล้วเราจะเอาไปเข้าใจคนอื่นพื้นฐานที่เรายังไม่รู้จักคนอื่นมากพอยังไงเวลาเราต้องทำงานกับทีมงานอย่างเงี้ย แล้วเราจะพัฒนาตัวเองให้ดียังไงเงี้ยมากกว่า แต่ถ้าบางคนเอาไปยึดติดมากก็จะมาเป็นข้อเป็นข้อจำกัดชีวิตว่าฉันเป็นแบบนี้ฉันทำแบบนี้ไม่ได้เพื่อบุคลิกภาพฉันถูกฟิกมาให้เป็นแบบเนี้ย มันก็จะกลายเป็นเหมือนติดอยู่ใน ภาพแบบนั้นมากโดยที่มันไม่สามารถ เขาเรียกว่า เอ่อ think out the box ได้อะหรือออกไปจากพื้นที่ในกล่องสี่เหลี่ยมได้มันก็จะติดอยู่อย่างนั้นอะและการพัฒนาตัวเองหรือการ derivate ตัวเองให้ success อะมันก็ยากขึ้น
แสดงว่ามันสามารถเอามาพัฒนาตัวเองได้
พัฒนาตัวเองได้
อาจารย์ว่ามันสามารถช่วยพัฒนาในเรื่องไหนได้บ้างครับ
พัฒนาตัวเองหลักๆก็คือรู้ตัวเอง รู้จุดอ่อนจุดแข็งตัวเอง ว่าเราเป็นคนแบบเนี้ย เราทำอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยเราควรพัฒนามิติไหนในตัวเองอย่างเงี้ย ลักษณะพื้นฐานของเราอะแต่ต้องบอกว่ามันไม่ได้แปลว่าเราเป็นแบบเนี้ย แล้วเราจะไม่สามารถปรับกับสภาพแวดล้อมได้เพราะบางทีด้วยบริบทงานไงคน introvert แกก็ต้องมาพูดคุยมันก็ยังมีนะเขาก็ต้องมีการเอามาปรับใช้ให้เหมาะสมกับบริบทกับความที่เขาเป็นอยู่หรือสังคมหรือสิ่งแวดล้อมที่เขาเป็นอยู่ถ้าเขาไม่ปรับเลยเขาก็จะอยู่ยาก อืมอย่างที่อาจารย์บอกอย่าเอาไปยึดติดมากเอาเอามารู้รู้ทำให้เรารู้ตัวเองแล้วก็ไปพัฒนาตัวเองแค่นั้นเองอืม
แล้วมันจะมีความแบบ เอาหรือเปล่าครับ เพราะว่าอย่างที่ผมพอไปศึกษามาระดับหนึ่งเขาบอกว่าเรื่อง เอ็ม บี ที ไอ เนี่ยก็มีมานานแล้วไหม
สิ่งที่การันตีก็คือการที่ทุกวันเนี่ยคนยังคอมมอนใช้อยู่แสดงว่ามันก็ยังมีข้อดีของมันอยู่นะมันอาจจะไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็จะเหมือนเป็นลายแทงหรือเป็นสายอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่นเบื้องต้นได้และรู้ว่าจะพัฒนาตัวเองพัฒนาลูกน้องในทีมหรือทีมงานให้ดีขึ้นยังไงมากกว่า ก็ไม่ได้เอายังใช้ประโยชน์ได้อยู่ถึงจะโบราณเนี่ย
แล้วมันมีความแตกต่างจากอาศาสตร์ด้านอื่น หรือว่า
อืม
ความเข้าใจในแบบทดสอบอื่นๆไหมครับ
อย่าง เอ็ม บี ที ไอ เนี่ยจะเป็นการทดสอบในเรื่องของการดูในเรื่องบุคลิกภาพ อืม ดูในเรื่องของลักษณะของคนว่าคนเป็นประเภทแบบไหนอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นแบบทดสอบอย่างอื่นอย่างแบบทดสอบทางด้านจิตวิทยามันก็มีทดสอบนะ เช่นทดสอบว่า เอ่อ คือมันจะขึ้นอยู่กับว่าจริงๆแบบวัดมันมีหลายตัวเนาะ แบบวัดบางตัววัดบุคลิกภาพ แบบวัดบางตัววัด perception การรับรู้ เช่นในเรื่องของการกิน eating disorder อย่างเงี้ย ในกลุ่ม แอล จี บี ที มันก็จะมีเอามาวัดเนาะ เช่นแบบคนเนี้ยกินแล้วล้วงคอมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคการกินที่ผิดปกติไหมเงี้ย หรืออาจจะวัดในเรื่องความความเสี่ยงของการติดต่อโรคทางเพศสัมพันธ์ก็ได้เงี้ย มันมีหลายแบบวัดมาก หรือวัด burnout syndrome ก็ยังมีนะ ความเหนื่อยล้าจากการทำงาน มันก็จะมี test หลายๆอย่าง อืม ขึ้นอยู่กับว่าวัดอะไรและต้องการผลจากอะไร อย่าง เอ็ม บี ที ไอ เนี่ย ก็คือวัดเพื่อที่จะดูลักษณะหรือ character ของเรามากกว่าว่าเป็นยังไง อืม มันก็เป็นส่วนต่างของมันว่า output ที่เราอยากได้ เราคือเราต้องการอะไร
อย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดไงครับ คือมันจะมีเรื่องหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมาเหมือนกันที่อ่าอย่างพวกเป็นพฤติกรรมแบบย้ำคิดย้ำทำหรือว่าอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
อันนี้เขาจัดเป็นเกี่ยวกับเป็นโรคไหมครับ หรือว่า
มันก็มันจัดเป็นกลุ่มอาการก็ได้อืม
กลุ่มอาการ แล้วมันมีความคล้ายคลึงกับ เอ็ม บี ที ไอ ไหมครับว่า เอ็ม บี ที ไอ ประเภทบุคลิกกับอาการเหล่านั้น
ถ้าโรคเนี่ยต้องบอกว่าถ้าโรคหรือเกิดจากความผิดปกติเนี่ยมันจะต้องส่งผลกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การอยู่ในสังคมอะไรเงี้ย มันไม่สามารถฟังก์ชันเหมือนกับคนปกติได้ แต่ถ้าเรายังใช้ชีวิตได้กับคนปกติเนี่ย มันก็ยังถือว่าเป็นลักษณะบุคลิกภาพเฉยๆ มันก็ยังไม่ถึงว่าเป็นสิ่งที่มัน abnormal หรือผิดปกติ อืม เมื่อใดจำไว้เลยนะ เมื่อใดถ้าคนถามว่าแบบป่วยไหมหรือผิดปกติไหม ต้องดูว่าผิดปกติของอาจารย์เนี่ย อาจารย์จะนิยามว่าผิดปกติก็คือไม่สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้ มีปัญหาในเรื่องของการทำงานร่วมกับผู้อื่น หรือใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้ อันนี้ถือว่าผิดปกติละ แต่ถ้ายังใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ มีความสุขทำงานอะไรกับคนอื่นได้ แต่มีบุคมีบุคลิกภาพเป็นย้ำคิดย้ำทำ เช่นแบบว่าเอออาจจะเป็นคน strict นิดนึง อ่ะ ดูในเรื่องของความละเอียด ความเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะ ถ้ามันไม่เกิดผลกระทบกับการใช้ชีวิต อืม
ก็อาจจะใกล้เคียงกัน
อืม เป็นลักษณะของพฤติกรรมมากกว่า แต่ถ้าเป็นโรคปุ๊บ มันจะเอฟเฟกต์กับการใช้ชีวิต อืม
แล้วอาจารย์คิดยังไงบ้างครับ ที่เขาสโคปมาว่ามี สิบหก แบบ
จริงๆอาจจะมีมากกว่านั้น อาจารย์ว่านะ แต่ว่าณยุคนั้น <laughs> เขาทำได้ขนาดนี้ เขาก็พยายามที่จะพยายาม gathering หรือว่าเก็บข้อมูลคร่าวๆ ภาพรวมให้เห็นได้มากที่สุดในยุคยุคนั้นๆเนาะ ซึ่งมันก็ถือว่าในยุคนั้นอาจจะถือว่าครอบคลุมแล้ว แต่ปัจจุบันอาจจะมีอะไรแบบผสมผสานไง เออ สเปกตรัม มีกลิ่นตรงนั้นกลิ่นตรงนี้อะไรเงี้ย ผสมได้ มันอาจจะไม่ครอบคลุมมาก แต่มันอาจจะเป็นข้อมูลหรือเป็นไซน์บางอย่างให้เราเข้าใจคนมากกว่า ถ้ามองในแง่ของประโยชน์มันนะ อืม
อย่างนี้นี่อาจารย์คิดว่า
อืม
ถ้าเด็กในอย่างชาว Gen Z อย่างผมเนี่ยครับ
อืม
จะนำเรื่องนี้ไปใช้เนี่ยควรใช้ยังไงให้มันเกิดประโยชน์หรือว่ามีความสร้างสรรค์มากขึ้น
อืม หนึ่งก็คือทำให้เราเข้าใจตัวเอง เนาะเอามาใช้ในเรื่องของเข้าใจตัวเอง เข้าใจบุคลิกภาพ character พื้นฐานของเรา พอเราเข้าใจตัวเองเรารู้ตัวเองเนี่ยเราก็รู้ว่าจุดไหนที่จะไปพัฒนาตัวเองให้เป็น the best version ของตัวเอง อืมให้เรามีความสุขกับการเป็น character แบบเนี้ยและใช้ชีวิตในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ อีกอันนึงนอกเหนือจากเข้าใจตัวเอง พัฒนาตัวเองได้ เราก็เข้าใจคนอื่นได้ เช่นการทำงานอยู่ร่วมกับคนสังคม อยู่ร่วมอยู่ร่วมในสังคม เจอเพื่อนคนรอบข้างเยอะๆเงี้ยมันก็ทำให้เราเข้าใจเพื่อนแบบเนี้ยเออเธอเป็นประเภทไหน ทุกคนก็จะมี data ของตัวเองอยู่ในมือแล้วอาจารย์เชื่อนะ เออเป็นประเภทไหน มันก็ทำให้เรารู้ว่าอ๋อเพื่อนแบบนี้เขาเป็น type แบบเนี้ย เอ๊ะเราจะเอาเวลาเราจะวางแผนทำงานเป็นทีมนะเราจะวางเขายังไง ให้มันถูกต้อง หรือว่าวิธีการสื่อสาร วิธีการทำงานร่วมกับเขาเนี่ยเขาเป็น type แบบเนี้ยเราต้องเราต้อง communicate ยังไง เพื่อสุดท้ายเนี่ยเขาทำงานร่วมกับเราอย่างมีความสุข และประสิทธิภาพของงานหรือทีมเวิร์กมันดียิ่งขึ้น รวมถึงใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีความสุขอย่างนี้มากกว่า
แต่ที่ผมไปศึกษามาเพิ่มเติมอีกนะครับอาจารย์
อืม
คือเขาบอกว่ามันอาจจะมีการเกิด mistype ได้ คือ
อืม
บุคลิกภาพที่เราทดสอบไปก่อนหน้านี้เนี่ย อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่ง
อืม
แต่ว่าพอกลับมาทำต่ออ่าอาจจะเดือนสองเดือน
ใช่ อาจอืม
มันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปได้ก็
อาจารย์คิดว่ามันมันเป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปได้อาจถ้ามองในแง่ของพัฒนาการทางด้านสมองก็ได้เนาะอย่างวัยรุ่นเนี่ยวัยรุ่นถ้าเป็นสมัยก่อนวัยรุ่นจะเป็นคนขี้อายเนาะ วัยรุ่นจะเป็นวัยที่ เป็นวัยรอยต่อระหว่างวัยเด็กกับผู้ใหญ่เนาะร่างกายเป็น ผู้ใหญ่แต่จิตใจเขายังเป็นเด็กอยู่ ขณะเดียวกันสมองของวัยรุ่นเนี่ยมันจะมีถ้าเราดูง่ายๆจะมีสมองสองส่วน จริงๆมันมีหลาย ๆ ส่วนนะแต่ส่วนที่ที่มองชัดก็คืออารมณ์ กับสมองส่วนคิด สมองอารมณ์เนี่ยมันจะพัฒนาได้ดีตอน สิบสาม ปีหมายถึงว่าอารมณ์มันจะเต็มมากๆเลย จะเสียใจน้อยใจทุกอย่างมันจะเต็มไปด้วยอารมณ์อะทุกอย่างมันต้องอินกับ the mood อืมแต่ขณะเดียวกันสมองส่วนคิดมันยังไม่ได้ develop เลย โดยปกติเนี่ยค่าเฉลี่ยเนาะสมองส่วนคิดเนี่ยที่เป็นที่เป็นส่วนที่คิดเข้าใจเหตุผลเนี่ยมันจะพัฒนาได้ดีตอนประมาณยี่สิบสาม ถึงจะคิดเป็นนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้อะถ้าเราย้อนกลับไปมุมมองความรักเราตอนม ห้า กับมุมมองรักของเราตอนปีสี่
ต่างกัน
ต่างกันมันก็สามารถเปลี่ยนไปได้อืมดังนั้นทุกอย่างมันสามารถเปลี่ยนไปได้ตาม กาลเวลาสภาพแวดล้อมด้วยด้วยงานบางคนงานก็ต้องคุยยังไม่คุยอยู่ก็ไม่รอดไง เออก็ต้องใช้ชีวิตให้ตัวเองรอด มันก็ต้องมีการปรับไปเรื่อยๆเงี้ยมันก็มีโอกาสเป็น
ก็คือบุคลิกภาพคนเราสามารถมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงได้
เปลี่ยนอืม ใช่จากที่คนเป็นคนแบบตอนสมัยเรียนก็คือเป็นคนแบบ อยู่ไม่สุขอะเป็นคน hyper อย่างเงี้ยแต่พอทำงานด้วยบทบาทให้เขาเป็นหัวหน้าเขาต้องคุมลูกน้องเขาต้องวางตัวให้ดูสุขุมอะไรเงี้ยเขาก็ต้องมีการปรับตัวเองอืม
แล้วบุคลิกภาพนี่มันยังสามารถเปลี่ยนได้อีกไหมครับ
มันเหมือน มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะอาจารย์ว่า
แบบถ้าเราเป็นวัยผู้ใหญ่หรือว่า
อืม ไม่ mindset ขนาด mindset และ goal เราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะตอนตอนเราได้เป็นเด็กเราก็คิดว่าเออขอได้แค่นี้แล้วก็โอเคละพอโตขึ้นก็อยากได้อันนี้โตขึ้นก็อยากได้อันนี้มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ บุคลิกภาพกับ character เนี่ยมันมันเป็นลักษณะมันเหมือนเป็นหน้ากากของเราอ่ะ อืม แต่คนที่จะรู้ตัวเราดีคือตัวเรา มันก็แค่เป็นส่วนหนึ่งให้เราเข้าใจตัวเองแค่นั้นเอง
ฝากคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของ เอ็ม บี ที ไอ ให้กับนิสิตเราครับ
อืม เอ็ม บี ที ไอ นะครับก็อย่างที่อาจารย์ได้แจ้งไปเนาะว่า ใช้ให้ถูกต้องมันก็จะเกิด มันก็จะเกิดผลดีกับชีวิตคนเราเนาะหนึ่งทำให้เรารู้ตัวเองเนาะรู้จุดแข็งจุดอ่อนและนำจุดแข็งจุดอ่อนตรงเนี้ยเอาไปพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะครับอันที่สองก็คือพอเรารู้จุดแข็งจุดอ่อนตัวเองเนี่ยมันก็ทำให้เราเข้าใจลักษณะพื้นฐานของเพื่อนเราหรือกลุ่มคนเราในยุคนั้นๆในสมัยที่เรายังทำงานด้วยกันอยู่แล้ววัยนั้นๆว่าเขายังเป็นยังไงพอเราเข้าใจคน เข้าใจเพื่อนมันก็ทำให้โลกเนี่ยมันอยู่ง่ายขึ้นทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขได้อย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าอย่าเอา เอ็ม บี ที ไอ มายึดติดกับชีวิตมากเกินไปจนกลายเป็นข้ออ้างและขีดข้อจำกัด มันอาจจะทำให้คุณ ไม่สามารถปรับตัวและพัฒนาอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
ก็คือสรุปเลยก็คือ
อืม
เราสามารถเอามาใช้ปรับกับตัวเองและเข้าใจคนอื่นได้แต่ก็อย่าไปยึดติดอะไรมากเกินไป
อืม อืม ใช่
ก็สำหรับ อี พี นี้เนี่ยก็ถือว่าแปลกใหม่นะครับ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นเคสมามาเล่าต่าง
ครับแปลกใหม่ <laughs> ครับอืม
เป็นเรื่องที่อาจจะเอาไปพัฒนาต่อกันได้กับ
อืม อืม
อ่าคนที่ฟังอยู่
ครับ
ก็สำหรับ อี พี นี้เนี่ยก็ อี พี ที่เก้าแล้ว
อี พี ที่เก้าแล้วใกล้จะจบละ
ตอนหน้าก็คือตอนสุดท้ายของซีรีส์
สุดท้ายอืม
ก็ไวเหมือนกันนะครับ
ไวอยู่ครับ
อืม
อืม
ก็สำหรับคุณผู้ชมนะครับ ก็รายการของเรา สิบสี่ centimeter Podcast เนี่ย ก็สามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลย โดยพิมพ์คำว่า
อืม
สิบสี่ centimeter ทุกช่องทางได้เหมือนกันหมดเลย
ครับ
สำหรับ อี พี หน้าที่เป็น อี พีสุดท้ายเนี่ย
อืม ครับ
จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ต้องมาติดตามกัน สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์บาสนะครับ
ครับยินดีครับ
ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ